สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างราโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเด บาเยกาส ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาริโอเมเลโรโลเปส มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านราโยบาเยกาโนความพร้อมในวันนี้ อินยิโกเปเรส ไม่มีหลุยเอสปิโนกับดิเอโกเมนเดส สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อีซี่ปาลาซอน คอเคเดฟูโตส อูไนโลเปส อาเดรียนเอมบาบาหรือฮาเมส โรดริเกส พร้อมสลับลงสนามส่วนอีวานบาลู เคราดกุมเบา แรนดี้เอนเตกา ราอูลเดโตมา อาริดาเน่เอนันเดส หรือปาเทอิสมาเอลซิสจะเป็นสำรอง เซคิโอกาเมโยจะลงเล่นหน้าเป้า โดยมีคอเคเดฟูโตส อีซี่ปาลาซอน อันบาโรกาเซียเดินเกมรุกขณะที่อูไนโลเปส จะคุมแดนกลางกับออสการ์บาเลนติน ส่วนอันเดรราตู ฟลอริยองเลเชิญ คาลิดมูมิน เปปชาบาเรียจะลงคุมแนวรับ โดยมีอากุสโตบาตายาลงเฝ้าเสาก่อนดาเนียลกาเดนัส เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ดิเอโกซิเมโอเน่ไม่มีปาบลบาริออสกับโตมาเลมาสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อเล็กซานเดอร์ซอลอต ซามูเอลลิโน คอเนอร์กาลาเกอร์ เซซ่าอัสปิลิกวยตา อักเซนวิเซลกับนาอวนโมลินาพร้อมสลับลงสนามส่วนฮูเลียนอันวาเรส เกลมองลองเล่ โรดริโกริเกลเม เรนิวโดมองดาวา อังเคลกอเรอาหรือจูเลียโนซิเมโอเน่จะเป็นสำรอง อองตวนกริสมันจะเล่นกองหน้าคู่อเล็กซานเดอร์ซอลอตแดนกลางมีนาอวนโมลินา คอเนอร์กาลาเกอร์ คอเคเรซูเร็กซิออนโกเก โรดริโกเดปอน ซามูเอลลิโนลงทำเกมส่วนโรบินเลนอกมอง อักเซนวิเซล เซซ่าอัสปิลิกวยตาจะลงคุมแดนหลัง โดยมียานโอบลักลงเฝ้าเสา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ราโยบาเยกาโนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอากุสโตบาตายา อันเดรราตู ฟลอริยองเลเชิญ คาลิดมูมิน เปปชาบาเรีย อูไนโลเปส ออสการ์บาเลนติน คอเคเดฟูโตส อีซี่ปาลาซอน อันบาโรกาเซีย เซคิโอกาเมโย แอตเลติโกมาดริดจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีม โดยยานโอบลัก โรบินเลนอกมอง อักเซนวิเซล เซซ่าอัสปิลิกวยตา นาอวนโมลินา คอเนอร์กาลาเกอร์ คอเคเรซูเร็กซิออนโกเก โรดริโกเดปอน ซามูเอลลิโน อองตวนกริสมัน อเล็กซานเดอร์ ซอลอต ทัศนะของคู่นี้ แอตเลติโก มาดริด เริ่มเล่นกันอย่างลงตัวมากขึ้น โดยเฉพาะแนวรุกที่ทำประตูอย่างต่อเนื่อง แม้ราโยบาเยกาโน่จะลงสนามด้วยความมั่นใจเช่นกันแต่ยังมีปัญหาในการเล่นเกมรับที่เสียประตูง่าย ดังนั้นทีมตราหมีจะใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าบุกมาตะปบคู่แข่งตามเป้าหมาย จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า ราโยบาเยกาโน่เปิดบ้านแพ้แอตเลติโก มาดริดไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อสอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ